รีวิวปราณใหม่ปราณบุปผาสุดสวยสุดเท่สุดตึงอลังการฉูดฉาดก็จะไปรับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับจะเป็นไงไปดูกันเลยผมไปเอจะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนี่นะ nomsod นะหรือว่าจะจอมนั่นเองนะวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับเป็น Rogue Demon นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวปราณบุปผาอะไรเงี้ยเป็นปราณที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับซึ่งนี้เนี่ยเราจะเป็นรีวิวปราณให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมใช้ดาวมากันนะ นี่สีชมพูดีนะผมไม่ได้เปลี่ยนสีมาเป็นปีนะ skill แรกนะครับ อ่านไม่ออก นี่ครับเป็นการพุ่งเข้าไปฟันนะครับเหมือนกับปราณสัตว์ป่านั่นเองนะทุกคนนะ skill ที่สองครับ Shadow Blossom ครับผม เอิ่มอันนี้คืออันนี้ลองใหม่อีกทีนึงครับ โอเคครับ skill ก็ประมาณนี้นะครับเป็น skill ระยะใกล้นะ กดทีเดียวนะไม่ต้องกดค้าง skill สามครับผม skill นี้เป็นการกดที่ซ้ายที่ขวาครับซึ่ง ปราณบุปผาเนี่ยก็จะมี bug อยู่นะคือถ้าเกิดว่าใช้ skill สักหนึ่งนะ ใช้ skill ไปสักระยะหนึ่งนะครับมันจะเกิด bug นะก็คือกูตีอะไรไม่ได้ทุกคนนะก็คือ ตีไม่ได้นะครับฟันก็ไม่ได้ฟังเสียงคีนะครับ แม่งตีไม่ได้นะครับ skill ก็ไม่ได้เหมือนกันนะซึ่ง ผมไม่รู้ต้องแก้ bug ไงนะครับก็คือรีตัวครับผมแค่นี้ครับง่ายสุดแล้วมาใหม่นะครับเมื่อกี้ปราณบุปผามัน bug นะซึ่ง skill ที่สามนะครับมันสามารถกดที่ขวาได้ด้วยนะเป็นการเคาน์เตอร์เองนะ skill เนี่ยคล้ายๆกับเป็นชิโนบุนะครับผมเดี๋ยวลองไปหาคนดูนะคลิกขวาครับผม นี่ครับเป็นการ เป็นการเคาน์เตอร์นะครับผมก็คือทุบลงพื้นนะก็ถือว่าเท่นะครับ skill นี้ cooldown ประมาณยี่สิบกว่าวินะครับประมาณยี่สิบสองนะส่วน ulti นะครับเป็น skill ที่ต้องใช้ตอนเลือดถึงห้าสิบนะครับผมมาทุกคนนะ ulti ก็คือการกดแล้วครับมันจะวิ่งไปเหมือนฮิโนคามินะ สามารถกด Q เพื่อ dash ได้ครับ นี่ครับเวลาโดนนะ damage เนี่ยผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้องไปลองอีกทีนึงนะ ซึ่ง ulti นะครับถ้าเกิดว่าใช้ไม่โดนคนเนี่ยก็จะเกิดอาการตาบอดสักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองดูนะ อันนี้คือจะเราจะไม่พุ่งใส่คนนะครับ เนี่ยครับจะเกิดอาการตาบอดอย่างนี้เลยนะคือแบบ ทุกอย่างมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าก็จะเห็นชื่ออย่างนี้นะก็คือเดี๋ยวสักพักเนี่ยตาเราก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับเออ skill ของปราณบุปผาก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปหาคนสู้เลยว่าจะใช้ปราณบุปผาเนี่ยสู้ได้มั้ยหรือเปล่านะครับนี่ก็ได้ไอ้เขียวเนี่ย skill ที่สามเนี่ยสามารถตีแล้วก็กระเด็นได้ด้วยนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้ เรียบร้อยครับทุกคนปราณบุปผาบั๊กแล้วนะ ก็คือมันเป็นบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่สามารถใช้ skill ได้นะ คือตอนนี้ก็ผมไม่สามารถใช้ skill ได้นะ คือแบบไม่สามารถกดตีหรืออะไรได้เลยครับ กด Q กด G ก็ไม่ได้นะครับ กดพุ่งก็ไม่ได้นะ ได้ทำได้แค่เดินนะครับ เดี๋ยวเราลองไปโดนตีดูครับ เผื่อมันจะแก้บั๊กได้นะ นะครับทุกคนกดอุ้มก็ไม่ได้นะ กดฆ่าก็ไม่ได้อีกทีนึงนะ ก็คือผมไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ ทำได้แค่โดนตีนะทุกคน เขาก็ติดบั๊กนะครับผม ก็คือตอนนี้นะครับปราณบุปผาเนี่ยมันมีบั๊กอย่างนี้ก็คือแบบ เราไม่สามารถที่จะแบบตีอะไรได้ถ้าเกิดว่าติดนะ เราต้องรอทาง จี เอ็ม แก้มันครับผม เดี๋ยวเราลองสู้อีกทีหนึ่งนะ ก็คือ skill สามนะฮะ มันสามารถที่จะ เป็น skill หลบหนีได้ด้วยนะครับ เวลากดคลิกซ้ายนะ แล้วก็สามารถเป็น
โอ้ยเหี้ย
แล้วก็สามารถเป็น skill โจมตีได้เช่นกันนะครับผม เดี๋ยวรอดูนะ ตีสิ เนี่ย เนี่ยทุกคนสามารถกดคลิกซ้ายได้นะ เพื่อที่จะทำ skill หลบหนีนะครับผม ซึ่งปราณนี้ก็ผมยังมองว่ามันยังมีข้อเสียในเรื่องที่แบบมันไม่มี skill ล็อกนะครับ ปราณนี้เนี่ยคล้ายๆกับปราณสัตว์ป่านะครับ ต่างแค่มันจะ skill สวยขึ้นมานิดหนึ่งครับ นี่ฮะ skill สี่สามารถใช้หนีได้ ห้าวินะครับ จะเปลี่ยนแบบแล้ว โอเคครับทุกคน อัปเดตใหม่นี้เนี่ย มันยังมีโค้ดมาด้วยนะครับ สามโค้ดนะ ผมขึ้นไว้ตามนี้เลยนะ ถ้าใครที่เกียจเขียนเนี่ยก็สามารถไปเอาใต้ description ได้เลยนะครับผม ผมจะแปะไว้นะ สามอันเลย เดี๋ยวเราจะมาใส่กันเลยนะครับผม ห้าสิบลูกคอยครับผม แล้วก็ ห้าสิบลูกคอยครับผม ก็จะมีสามโค้ดนะครับ เท่านี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพราะว่าผมจะได้มีกำลังใจในการกลับมาทำคลิปนะผมนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะ บาย ผมจะกลับมาทำคลิปแล้วนะ เจอกันครับผม